ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีมอบใบประกาศนียบัตรสำหรับเด็ก ที่จบการศึกษาระดับวิทยาลัยในลอสแอนเจลิสนะคะนั่นก็คือลูกชายของสามีและเราก็ไปซึ่งเราก็จะมีตัวเรามีแฟนเขามีสามีแล้วก็มีอดีตภรรยาของสามีซึ่งก็คือแม่ของลูกชายของสามีนะคะเขาก็ไปด้วยแล้วก็อันนี้เขาก็เรียนจบในระดับอนุปริญญานะคะ โดยที่ว่าที่นี่เนี่ย คือด้วยความที่เด็กอเมริกันนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเขาเพราะว่าเขาจะทำงานควบคู่ไปกับการเรียนหนังสือคือจะไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะต้องเรียนหนังสือให้จบแล้วค่อยทำงานเขาจะทำงานควบคู่กันไปซึ่งจะไม่ใช่เฉพาะเด็กอเมริกันนะคะเด็กที่มาจากทางเอเชียซึ่งที่เราเห็นในวันนั้นก็จะมีเด็กชาวฟิลิปปินส์ซึ่งมาทำงานในร้านอาหาร นะคะพอมีเวลาเขาก็จะมาเรียนหนังสือควบคู่กันไปแล้วก็หาเงินเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือบรรยากาศทั่วๆไปของวิทยาลัยแห่งหนึ่งใน
Territory of the Fernandeño Tataviam Band of Mission Indians
รัฐ แคลิฟอร์เนียหรือ
and the neighboring homelands of the Gabrielino Tongva Standing for our
ใน ลอสแอนเจ ลิสนั่นก็คือ Pierce College นะ คะ ลูกชายของสามีเขาก็เรียนที่นี่แฟนเขาก็เรียนที่นี่และนี่ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อของเขาซึ่งเขา มีโอกาสเรียนจบการศึกษาที่นี่แต่ว่าพอจบที่นี่ปุ๊บหลังซัมเมอร์เขาก็เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในแคลิฟอร์เนียเลยนะคะบรรยากาศทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้เด็กๆที่เขาจบการศึกษาเขาก็จะมานั่งกันแล้วก็จะมีทางอาจารย์คณาจารย์ต่างๆเขาก็จะมากล่าวพิธีเปิดนู่นนี่นั่นแล้วก็เรียงลำดับรายชื่อตัวอักษรขึ้นไปรับใบประกาศนียบัตร คุณพ่อคุณแม่เวลาเขาเรียกชื่อของตัวเองก็จะเฮ้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปด้วยความที่ว่าแคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะในลอสแอนเจลิสค่าครองชีพค่อนข้างสูงค่าแรงงานขั้นต่ำค่อนข้างสูงตกอยู่ที่21เหรียญอะไรที่ทำได้เป็นเงินเป็นทองเด็กๆเขาก็จะทำควบคู่กันไปไม่ได้เลือกว่าอาชีพเนี้ยคือทำเงินมากทำเงินน้อยเพราะว่าเขาจะถือเป็นบทพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าก่อนที่เขาจะไปทำงานจริงเขาก็เริ่มทำงานไปด้วยเก็บเงินไปด้วยประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศของคุณพ่อคุณแม่ที่มากันถือพวงมาลัยกระเช้าดอกมงดอกไม้มากันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราได้มีโอกาสไปร่วมในพิธีสำคัญๆของลูกชายของสามีที่บ้านนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ